ฟันธงไปเลยว่าดอกเบี้ยขาลงจบแล้ว ตอนนี้เองก็อาจจะเป็นช่วงที่นักลงทุนก็อาจจะเก็งกำไรนะ เรามองว่าปีหน้ายังเป็นปีที่ ฟื้นตัวของกลุ่มแบงก์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนะครับนำเสนอในเรื่องของเกร็ดความรู้เรื่องการเงินและก็การลงทุนนะครับผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตโปรโมทสักนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากทราบข้อมูลข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนข่าวต่างประเทศรวมไปถึงข่าวการเมืองประเด็นร้อนๆในบ้านเรานะครับก็สามารถกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทางของโซเชียลมีเดียของสำนักข่าว InfoQuest ได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับขออนุญาตนะครับชวนคุณผู้ชมนะครับมาอ่านใจในเรื่องของผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภายหลังจากที่มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนนะครับของเศรษฐกิจไทยทำให้มีหลายคำถามนะครับในวันนี้เกิดขึ้นนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยในบ้านเราเนี่ยจะใกล้เข้าสู่จุดที่ต่ำสุดแล้วหรือยังและวัฏจักรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกำลังจะมาแทนที่แล้วหรือไม่นะครับมาหาคำตอบกับกูรูของเราในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็บอกเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทางกูรูเราติดภารกิจนะครับเป็นการให้ข้อมูลผ่านทางเสียงสัมภาษณ์นะครับขอต้อนรับกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคย์เฮียนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่ณเดชน์ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับเมื่อกี้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าหลังจากที่กนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ยไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันนี้นะฮะดูเหมือนว่าหลายๆคนเองกำลังแบบเอ่อสงสัยว่าดอกเบี้ยในบ้านเราเนี่ยใกล้เข้าสู่จุดต่ำสุดแล้วหรือยังครับพี่ณเดชน์มีโอกาสแบบไปติดลบเลยไหมฮะ <laughs> เพราะหลายๆคนยังไม่มั่นใจเศรษฐกิจตอนนี้เหมือนกัน
เอ่อ
ครับ
ครับจริงจริงๆถ้าถ้าฟังตัวคำถ้อยแถลงของทางกนง.หรือว่าทางแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะว่าก็ชัดเจนเลยว่ามติเนี่ยเจ็ดต่อศูนย์ซึ่งค่อนข้างจะ
อืม อืม
ต่างจากที่ผมคิดไว้ที่หนึ่งจริงๆผมก็คิดว่าการคงดอกเบี้ยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่สูงมากกว่าการลดดอกเบี้ยแต่ว่าลดดอกเบี้ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยเราเจอผลกระทบจากการล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่ว่าที่ผมก็เห็นด้วยกับการคงดอกเบี้ยแต่ผมอาจจะคิดว่าเออมันน่าจะเสียงอาจจะไม่ไม่ไม่เป็นมติเอกฉันท์อย่างนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเสียงก็มีบางท่านเนี่ยที่เลือกที่จะกดในแง่ของโหวตสำหรับลดดอกเบี้ยแต่กรณีพอเจ็ดเสียงเลยเนี่ยแล้วก็ถ้าดูถ้อยแถลงที่ทางกนง.เขียน
อ่าใช่
เหตุผลประกอบด้วยเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างมอง ahead ไปในอนาคตแล้วเพราะมองว่าจากนี้ไปเนี่ยการ กระจายวัคซีนเนี่ยทำได้ดีขึ้น
ครับ
การควบคุมโรคระบาดต่างๆก็หรือว่าการเปิดเมืองนะก็ดูเหมือนจะดีกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับแล้วก็มองว่าการใช้มาตรการทางการเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่าการลดดอกเบี้ย
อืม ครับ
นะครับแต่ก็ทิ้งท้ายด้วยนะทิ้งท้ายว่าก็พร้อมที่จะมีมาตรการผ่อนคลายต่างๆเอาว่าเผื่อไว้แต่ถ้าอ่านเกมตรงนี้จากสิ่งที่เขียนไว้เรื่องอนาคตเรื่องเศรษฐกิจ
อืม อืม ครับ
แล้วเรื่องของเอ่อตัวทิศทางของตัวดอกเบี้ยล่าสุดไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่านโยบายที่เกิดขึ้นในประเทศใหญ่ๆที่เขามีแนวโน้มจะไปสู่โหมดของการ normalization แล้วเนี่ยก็น่าจะพูดได้เยอะเลยผมคิดว่าอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมว่าค่อนค่อนไปทางเยอะแล้วล่ะว่า
อืม
เราคงจะเห็นการคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปตลอดทั้งปีแล้วก็ล่าสุดก็มีนักเศรษฐศาสตร์จากหลายค่ายสำนักก็ฟันธงยาวไปเลยว่า
ครับ
น่าจะไปถึงปีหน้าด้วยซึ่งผมก็คิดว่า
ครับ
ทิศทางน่าจะเป็นอย่างนั้นครับฟันธงไปเลยว่าดอกเบี้ยขาลงจบแล้วนะครับจากนี้ไปก็คงเป็นดอกเบี้ยทรงตัวในขณะที่บางประเทศเช่นเกาหลีใต้เขาขึ้นไปแล้วแล้วเขาก็บอกชัดเจนว่าเขาจะขึ้นอีกแล้วก็หลายประเทศเนี่ยผมคิดว่าดูจากท่าทีของธนาคารกลางระดับโลกนะปีหน้าเนี่ยบางที่คงจะขยับดอกเบี้ยขึ้นและอาจจะขึ้นก่อนเฟดซะด้วยครับเพราะว่าเฟดเองเนี่ยคงจะขึ้นดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งตามมติล่าสุดนะครับแต่ว่าอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของโควิดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ย
จบแล้ว อืม อืม
ดอกเบี้ยขาลงน่าจะจบแล้วจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีการอย่างอื่นในการฟื้นฟูเช่นมาตรการทางการเงินหรืออาจจะต้องมีมาตรการทางการคลังเพื่อสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่ากระตุ้นความต้องการต่อไปครับ
อืม ครับ อย่างที่หลายๆคนกังวลเรื่องดอกเบี้ยติดลบนี่โอกาสเกิดนี่ก็ค่อนข้างน้อยแล้วใช่ไหมพี่ธนเดช
จริงๆผมคิดว่าคงไม่น่ามีแหละนะฮะคือในบางประเทศที่มีก็เข้าใจว่าก็จะเป็นจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
อืม อ่า เป็นประเทศพัฒนาแล้วเนาะ
ประเทศอย่าง อย่างประเทศยุโรป
ครับ
ที่เขาใช้แผนนี้ในการที่จะกระตุ้นให้คนเอาเงินมาใช้เนื่องจากมองว่าเออคุณมีเงินเนี่ยแล้วคุณฝากเงินไว้มันไม่เกิดประโยชน์นะ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยทำไมไม่เอาเงินมาใช้แต่ในความเป็นจริงคือ มันก็ตอบโจทย์ยากครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนก็อาจจะบอกว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยจะใช้เงินจะใช้เงินยังไงถึงมันจะไม่ได้ดอกเบี้ยมันก็ยังมีเงินใช้ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมประกอบกับเดี๋ยวนี้มันเข้าสู่พวก
ครับ
aging economy ด้วยฉะนั้นในภาวะเช่นนี้เงินล้นแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรลงทุนแล้วก็อาจจะเจ๊งก็ได้นะถูกไหมฮะ
อืม
งั้นเรามีเงินต้นเอาไว้อะแล้วก็รอโอกาสการฟื้นตัวก็ดีกว่างั้นหลายๆประเทศเราจะเห็นว่ามาตรการตรงนี้เอาจริงมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์การฟื้นตัวเศรษฐกิจสักเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
คนจะใช้เงินบางทีมันต้องมีแรงจูงใจอย่างอื่นธุรกิจจะใช้เงินก็ต้องมองว่าทำแล้วมีกำไรไม่ใช่มองแค่ว่าเอาเงินไปฝากแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้ดอกเบี้ยของเราเองผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ที่เป็นแท้จริงติดลบหรือถ้าจะมีผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นแค่เทคนิคเช่นดอกเบี้ยนโยบาย ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีเท่าไหร่ เงินเฟ้อมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปเนื่องจากว่าปัญหาคอขวดอะไรที่เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าผมว่านั่นคือในช่วง period ที่เรียกว่า transitory ก็คือเป็นช่วงรอยเปลี่ยนถ่ายของเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นเพราะปัจจัยด้าน supply shock หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากการเปิดเมืองแล้วเกิด demand เพิ่มขึ้นแล้ว supply ไม่ทัน หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาจากเรื่อง commodity ที่มันเพิ่มขึ้น และมีผลให้ตัวอัตราเงินเฟ้ออาจจะสูง แต่ว่าผมว่ามันจะเป็นแค่ช่วง period หนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการฟื้นตัวของ demand มันเกิดขึ้นจากการเกิดขึ้นของ supply shock เรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าโลจิสติกส์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากกว่าครับฉะนั้นเป็นถ้าจะถ้าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแท้จริงติดลบเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแค่เฉพาะ เฉพาะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าระยะยาวต่อไปผมคิดว่าน่าจะกลับสู่โหมดของ
อืม
normalization ดอกเบี้ยก็คงจะเริ่มทยอยปรับเพิ่มขึ้นในแง่ของโลกนะปีหน้าของบ้านเราผมก็คิดว่า อาจจะช้ากว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจเราอาจจะช้างั้นการขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวแล้วก็ความต้องการใช้จ่ายของฝั่งผู้ผู้ประกอบการแล้วก็รายย่อยครับถ้า
อืม
inflation บ้านเรายังไม่ได้กลับไปยืนอยู่ในกรอบของทางธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินเอาไว้เศรษฐกิจไทยยังไม่ได้กลับไปสู่โหมดของการเติบโตอย่างที่คาดหวังเอาไว้อย่างปีนี้ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แบงก์ชาติใช่ไหมครับที่คาดการณ์ปีหน้าเขาขยับขึ้นด้วยนะเป็น
อืม
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขมันกลับเข้าอยู่ในกรอบ
อืม
inflation สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับหรือไม่ก็คืออัตราการโตทางเศรษฐกิจของไทยเริ่มเริ่มกลับไปสูงขึ้นหรือว่า overheat เกินกว่าเป้าหมายตรงนั้นเองอ่ะผมคิดว่าตัวกนง.หรือว่าแบงก์ชาติเองก็อาจจะพิจารณาในการเข้มงวดมากขึ้นแต่ที่ผมมองว่าเราจะช้ากว่าชาวบ้านเพราะว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยกว่าจะใช้เวลาฟื้นกลับไปอยู่ในช่วง pre covid นะมันอาจจะเป็นปีไปปลาย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไปเลยฉะนั้นเนี่ยการที่เราเร่งกดปุ่มปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะโตช้าไปอีกฉะนั้นผมเลยมองว่า inflation อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของสัญญาณทางเศรษฐกิจเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าการใช้จ่ายภาคผู้บริโภคหรือการลงทุนต่างๆถ้ามันยังไม่กลับสู่โหมดที่เทียบเคียงกับในยุคปีนะสองพันสิบเก้า ก่อนโควิดแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าดอกเบี้ยก็ยังคงทรงตัวไปอีกสักระยะนึงครับ
อืมโอเคครับแล้วก็อย่างนี้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการเชื่อมโยงในเรื่องของกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มนอนแบงก์ด้วยฮะพี่ณเดชน์อันนี้ให้อยากให้พี่ณเดชน์ช่วยประเมินนิดนึงฮะว่าเอออย่างตัวตัวทิศทางของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่จะเข้าสู่วัฏจักรขาขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะมีผลในด้านไหนบ้างในกลุ่มของแบงก์หรือนอนแบงก์ในบ้านเราครับ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้นักลงทุนเราก็เก่งขึ้นนะเวลาเราลงทุนเดี๋ยวนี้พอเราประเมินทิศทางเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราจะลงทุนหุ้นอะไร
อืม ครับ
นะครับก็แบ่งเป็นเป็นสักสาม สามกลุ่มกลุ่มแรกคือแบงก์ใหญ่นะครับกลุ่มที่สองคือแบงก์เล็กกลุ่มที่สามคือคือนอนแบงก์นะครับกลุ่มแบงก์ใหญ่เนี่ยทำไมทุกครั้งเวลาขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยนะจะค่อนข้างมีนัยยะเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า ครับ อืม ครับ
sector ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็น sector ที่เรียกว่า มีรายได้จากส่วนต่างดอกเบี้ย นะครับรายได้รวมของเขาเนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นรายได้อื่นๆเช่นค่าการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับหรือว่าการรับรู้รายได้จากบริษัทลูกบริษัทย่อยอะไรก็แล้วแต่งั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะนะการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยแต่ละครั้งเนี่ยมันมีผลบวกและผลลบที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับงั้น อย่างกรณีของธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยด้วยด้วยโครงสร้างของสินเชื่อของเขาเนี่ยจะเป็นการปล่อยสินเชื่อให้กับพวกสินเชื่อธุรกิจ หรือสินเชื่อรายย่อยที่ดอกเบี้ยไม่คงตัวเช่นเวลาขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเราถ้าเกิดเราเป็นลูกค้าซื้อบ้านเนี่ยแล้วเราไม่ได้อยู่ใน period ของการเรียกว่าคงดอกเบี้ยเนี่ยเราจะถูกปรับขึ้นดอกเบี้ยโดยทันทีนั่นหมายความว่าเราจ่ายเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าแบงก์จะไปตัดดอกเบี้ยที่มากขึ้นแต่ว่าโครงสร้างของแบงก์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีสินเชื่อธุรกิจซึ่งสินเชื่อธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสินเชื่อลอยตัวนั่นหมายว่าถ้ามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ย
อืม
ลูกค้าที่มีทำสัญญาแบบ เอ็ม แอล อาร์ บวกลบเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยทันที
ครับ
นั่นจะมีผลในเชิงบวกกับทางธนาคารพาณิชย์ นะครับขนาดใหญ่แต่ว่าธนาคารพาณิชย์ขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มธนาคารที่เป็น niche market ปล่อยสินเชื่อพวกเช่าซื้อซึ่งสัญญาเช่าซื้อเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาคิดกับพวกเราเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้อิงจากดอกเบี้ยลอยตัวคือถ้าเขาคิดดอกเบี้ยเราเท่าไหร่เราจะจ่ายเท่านั้นน่ะไปตลอดอายุสัญญาเลยฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันจึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากต่อตัว
ครับ
Tisco หรือ เค เค พี ที่เขาเป็นกลุ่มแบงค์ที่เน้นสินเชื่อเช่าเช่าซื้อที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคงจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าแรงสวิงอ่ะจะไม่มากเท่ากับแบงค์ใหญ่ถ้าเกิดดอกเบี้ยลงเนี่ยมันจะทำให้ margin ของแบงค์ใหญ่เนี่ยมีทิศทางที่ปรับลดลงนะครับอันนี้เราพูดถึงกรณีที่ไม่ได้มีปัจจัยอื่นเข้ามาแต่ถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์งั้นทุกคนจะจะเล่นมันเกมนี้แต่ว่าแบงค์เล็กเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะแกว่งตัวไม่มากคราวนี้มากลุ่มที่สามเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ตรงข้ามกับแบงค์ใหญ่
ครับ
เพราะว่าแบงค์ขนาด พวกบริษัท non-bank เนี่ยคือเขาก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งอะนะครับที่มาขอกู้เงินกับธนาคารเพียงแต่ว่าเขาทำธุรกรรมเขาทำธุรกิจให้ปล่อยสินเชื่อเหมือนกันเช่นจำนำทะเบียนหรือว่าเช่าซื้อรถบรรทุกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เขาทำของเขาเองระดมทุนส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งก็คือมันก็จะมาจากเรื่องของการกู้เงินจากธนาคารเหมือนกับเขาเป็นบริษัทปตท.หรือเหมือนกับเขาเป็นบริษัทโฮมโปรที่เวลาเขาต้องการสภาพคล่องเขาก็กู้เงินจากธนาคาร
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นบริษัทเหล่านั้นน่ะก็ต้องจ่ายแพงขึ้นเพราะว่าเขาต้องกู้เงินจากธนาคารเพราะธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเขาสูงขึ้นฉะนั้นเมื่อดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยจะมีภาระต้นทุนทางการเงินของเขาเนี่ยสูงขึ้นในทางกลับกันเนี่ยถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยเขาก็จะสามารถกู้ได้ถูกลงงั้นพวก non bank เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความคล้ายกันระหว่าง real sector แล้วก็ financial sector เหมือนกันก็คือเป็นลูกค้าของแบงก์คราวนี้เนี่ยลักษณะการปล่อยกู้ของ non bank เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะสินเชื่อคงที่เหมือนกับตัว ที ทิสโก้หรือ เค เค พี ก็คือคิดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะคงที่ตลอดอายุสัญญา จากนั้นเนี่ยในฝั่งขารับเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะไม่อิงกับดอกเบี้ยขึ้นลงในทันที แต่ว่าขาจ่ายเนี่ยจะขึ้นลง เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นเขาจ่ายแพงขึ้น ถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยเขาจะจ่ายลดลง มันก็จะมีผลเรียกง่ายคือ non bank น่ะไม่เล่นตรงกันข้ามนะครับกับทางแบงก์ขนาดใหญ่
อืม
แต่ว่าแบงก์ขนาดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีผลกระทบในเชิงบวกเชิงลบมากๆทั้งหลายนี่คือสิ่งที่นักลงทุนรับรู้ แต่ว่าในความเป็นจริงในงบการเงินเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเช่นสินเชื่อคุณโตเท่าไหร่ เอ็น พี แอล คุณมากน้อยแค่ไหน ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มันจะ blend เข้ามาในส่วนของ margin ของแบงก์แต่ว่าอันนี้คือแนวคิดโดยภาพรวมว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้น
อืม
ดอกเบี้ยลง หรือทรงดอกเบี้ยรอบเนี้ยมันจะมีผลยังไงในเชิงจิตวิทยาต่อการลงทุนในหุ้นแบงก์หรือแม้แต่ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในระยะต่อๆไปด้วยครับงั้นเรามองว่ามันก็เป็นจังหวะในการเรียกว่าสะสมหุ้นแบงก์ เรามากกว่าตลาดนะก็ก็มองว่าดีแต่ว่าต้องบอกว่ามันดีเพราะว่ามันฟื้นตัวและราคาหุ้นมันยังไม่แพงว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่หุ้น growth stock เหมือนบางตัวงั้นราคาหุ้นแบงก์อ่ะจะไม่ได้หวือหวามากคราวนี้พอถามว่าเออและ
อืม ครับ
SCBX มีผลยังไงก็
อืม
ครับมันก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเข้าสู่ episode ใหม่ของ sector การเงินก็แล้วกันมันเหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าว่าฟินเทคเนี่ยมีบทบาทเข้ามาหลายปีแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะได้รับกระแสจากต่างประเทศเราฟินเทคจะมาแบงก์จะปรับตัวอย่างไรแบงก์ก็ใช้พวก mobile banking มากขึ้น digital banking มากขึ้นก็แข่งขันกันกันมากขึ้น สิ่งที่ เอส ซี บี ทำที่จะแปลงร่างเป็น SCBX เนี่ยผมคิดว่ามันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า
อืม
เขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นอะไร จริงๆ แล้วเขาก็คือ holding company แหละครับ
ครับ
เหมือนกับ Tisco นะครับเหมือนกับ
อืม
ที แคป แต่ว่าเขาจะมีความเป็น Tisco มากกว่า เพราะ Tisco เองก็เคยเป็นแบงก์แล้วก็แล้วก็ปรับตัวเองเนี่ยนะครับเป็น Tisco Holding แต่เขาไม่ได้ใช้เรียกตัวเองว่ายานแม่อะไรพวกนั้นนะเขาก็เรียกตัวเองว่า
อืม
Holding แล้วจริงๆ SCBX เนี่ยก็คือ Holding นั่นแหละ แต่ว่า Story ของเขาเนี่ยเขาเขียนให้มันดูหวือหวาเหมือนหนัง Star Wars หนัง Star Trek ถ้าเราเคยดูกันใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
เราก็จะเป็นภาพนั้นแล้วก็จะแบ่งเป็นยานแทนที่เขาจะเรียกเป็นบริษัทลูกเขาก็เรียกว่ายานลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แตกแขนงออกไปอันคำว่า
อืม
unlock ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ unlock ในส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าบริษัทลูกเนี่ยอยู่ภายใต้แบงก์ภายใต้แบงก์เนี่ย
ครับ
เขาจะถูกกำกับดูแลโดยแบงก์ชาติฉะนั้น
อืม
มันจะมีมาตรการบางอย่างเช่นเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงการดำเนินนโยบายต่างๆที่มันอาจจะทำได้ไม่หวือหวามากนั้นการเขาเขา spin off บริษัทที่อยู่ในในในแบงก์เนี่ยออกไปเพราะว่าอนาคตแบงก์จะเป็นลูกของ SCBX ซึ่งเป็นยานแม่นะครับแบงก์ก็จะกลายเป็นยานลูกตัวใหญ่ๆยานหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมียานเล็กๆที่เป็นทำธุรกิจบัตรเครดิตขึ้นมาซึ่งซึ่งก็จะมองภาพคล้าย
อืม
เค ที ซี อันนั้นคือคร่าวๆนะแต่ว่าการการดีไซน์ตัว structure เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมันก็อาจจะเป็นการปลดล็อกหนึ่งก็คือจากที่เคยอยู่ภายใต้แบงก์ก็ออกมาเป็นยานลูกยานลูกปุ๊บเนี่ยในแง่ของการทำมูลค่า ทางการตลาดคือเขาจะเตรียมตัวเข้า ไอ พี โอ เนี่ยเขาจะไม่ถูกล็อกด้วยตัวมูลค่าของแม่ เพราะแม่
อืม
ก็จะซื้อขายที่ price per book value ที่ประมาณสักหนึ่งเท่านะครับขณะที่
อืม
เค ที ซี เนี่ย สี่ห้า เท่า สังเกตไหมครับว่าคือถ้าเป็นลูกปุ๊บเนี่ยมันจะไปอย่างนั้นเขา unlock ตรงนี้ก็จะไปสู่มูลค่าที่สูงขึ้นเพราะเขาเตรียมตัวไปสู่ยานลูกแล้วก็ไปสู่
ครับ
ไอ พี โอ อันใหม่
ที่ธนเดชผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมพี่ว่าอย่างประเด็นที่พี่บอกเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไปกระทบพวก non bank ที่มัน เอ่อทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะพี่ทำให้แบบราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงไปในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยอย่าง เอ็ม ที ซี หรือสวัสด์อะไรเงี้ยครับพี่ตรงนี้มีมุมมองยังไงไหมครับพี่ว่าเอ่อกลุ่ม
ครับ
non bank ตรงนั้นเอ่อกลุ่มนี้เนี่ยจะกระทบมากน้อยขนาดไหนจากการแปลงร่างของของแบงก์ในครั้งนี้ครับ
อ่าครับดีครับ คือตัวที่เราจะเห็นการ spin off ออกมาแล้วเห็นการทำธุรกิจได้ทันทีเลย CardX CardX เนี่ยพูดง่ายคือมันก็น่าจะไปชนตรงๆกับ เค ที ซี และ อี ออน นะน่าจะไปชนกัน
ครับ
จริงๆเขาก็ทำอยู่แล้วล่ะ แต่การ spin off ออกไปเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการปลดล็อกเรื่องมูลค่าปลดล็อกเรื่อง regulation ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการปลดล็อกสไตล์การทำงานก็ได้ ให้ให้เป็นการลูดก็ยิงแสงใส่กันให้มันดูรวดเร็วกระฉับกระเฉงมากขึ้นก็ได้ในมุมมองของผมนะ
อืม
ส่วนที่มันจะกระทบชิ่งไปที่คนอื่นๆด้วยเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว เค ที เอส ซี บี Bank เนี่ยนะครับเขาก็ทำธุรกิจพวก Hire Purchase อยู่แล้ว เขาก็ถือเป็นรายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทย และเขาก็ทำตัวธุรกิจพวกจำนำทะเบียนอยู่แล้ว ก็คือ My Car My Cash แต่ว่า character ของคนที่จะเป็นลูกค้าแบงก์เนี่ยก็จะเป็น character ของคนที่ต้องมีหลักฐานทางการเงินอาชีพไงว่าคุณสังกัดหน่วยงานอะไร คุณทำงานที่ไหนอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มเดียวกับ K เอ่อ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์หรือติดล้อ เพราะคนกลุ่มนี้เขาจะไม่ได้เน้นกลุ่มคนที่เป็น white collar ก็จะเป็น blue collar หรือไม่ก็คือพี่น้องเกษตรกรของเรา ซึ่งพวกนี้เขาเป็นผู้ประกอบการเอง หรือว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นคนขายของออนไลน์ พวกนี้เขาเป็นผู้ประกอบการ เขาไม่ได้มี statement ที่ชัดเจนเพื่อไปสมัครงานกับแบงก์เอ้ยไปไปสมัครกับแบงก์ว่าเออผมมี statement ตรงนี้นะรายเดือนเท่าไหร่ย้อนหลังยังไงเขาจะมีวิธีการอื่นในการคำนวณว่าเออจริงๆแล้วคนนี้มี potential หรือเปล่า ตรงนี้มันเลยตอบโจทย์มากกว่า ในการที่จะ spin off หรือว่าไปสร้างธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า Auto X Auto X เนี่ยก็จะเน้นธุรกิจที่เป็นจำนำทะเบียนที่เน้นภูธร
อืม
คือเรียกว่าเน้นต่างจังหวัดมากขึ้น เน้นเป็นสไตล์ประเภทแบบผู้กู้รายเล็กๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มี
ครับ
statement แต่ว่าจะมีวิธีการวัดตัวความสามารถในการชำระหนี้ได้อีกแบบหนึ่งก็จะไปชนกับเมืองไทย
อืม
นะครับเมืองไทยสวัสดิ์
อืม
หรือว่าติดล้อต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันเลยทำให้พอแค่ไอเดียที่คิดมาเนี่ยคนก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิด
อืม
สงครามในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องจับตาดูเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ Auto X เนี่ยเขาจะจดทะเบียนหรือทำธุรกิจจริงๆในปีหน้าฉะนั้นเขาจะเริ่มจากเบสศูนย์เลยแล้วก็วิธีการต่อสู้เนี่ยเขาก็อาจจะต้องเลือกวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างไปเขาคงไม่ไม่ไปใช้วิธีการเปิดสาขาอย่างมากมายอาจจะมีการเปิดสาขาบ้างอาจจะใช้สาขาของ เอส ซี บี แล้วแปลงโฉมไปเป็นอะไรที่มีความคล้ายคลึงตรงนั้นก็ได้นะครับเพื่อเพื่อใช้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องไปเล่นในกลุ่มนั้นเหมือนกันหรือว่าลูกๆเช่น Alpha X ที่เขาจะทำพวกกัดจับมือกับพวกกลุ่ม Millennium ที่เป็นรถหรูรถรถรถราคาแพงหรือว่า Big Bike หรืออะไรพวกโบ๊ทต่างๆที่แบงก์อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเพราะเขาจับมือกับทาง Millennium อันนั้นเองก็อาจจะมีผลกับ นอนแบงก์บางประเภทเช่นเช่นธานีที่เขาเป็นคนที่เล่นในตลาดบิ๊กไบค์หรือว่ารถหรูอยู่แล้วมันก็เลยกระทบชิ่งต่อไปเหมือนลักษณะที่ว่าพอรายใหญ่ลงมาเล่นเองเนี่ยรายเล็กก็อาจจะมีผลกระทบบ้างเหมือนกันแต่ว่าผลกระทบจริงๆอ่ะมันยังตอบไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าเรายังไม่เห็นเป้าหมายทางการเงินเรายังไม่ได้เห็น
ครับ
ตัวแนวโน้มการต่อไปแต่ว่าเมื่อนักลงทุนรับทราบว่าจะมาอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็อาจจะระแวงระแวงไว้ก่อนแล้วก็ทำให้อาจจะมีการเทขายหุ้นออกมาเพราะว่าหุ้นกลุ่ม non bank หลายๆตัวก็ต้องถือว่า ซื้อขายใน valuation ที่ค่อนข้างแพงมันก็เป็นแรง
อืม
ผมมองว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมนะผมก็ไม่กล้าบอกหรอกว่ามันจะเป็นยังไงเพราะจริงๆแล้วธุรกิจจำนำทะเบียนอ่ะมันใหญ่มาก
อืม ครับ
มันยังมันยังมีตลาดที่คุณสามารถเติบโตไปด้วยกันได้แต่ว่าพอมันมีตรงเนี้ยผู้เล่นรายใหม่เข้ามาทุกคนก็กลัวว่ามันจะเกิดสงครามราคาสงครามการแข่งขันที่สูงขึ้นอันนี้ก็เลยทำให้ราคาหุ้นน่ะ
อืม
ปั่นป่วนไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวบริษัทนอนแบงก์ว่าจะเอายังไงเพราะว่าเขาคงไม่ไม่อยู่เฉยๆและให้คนอื่นมามามาขโมย ลูกค้าเข้าไปใช่ไหมครับส่วนเรื่องของตัวแนะนำที่เมื่อกี้ถามเนี่ยเราก็มองว่าทิศทางของแบงก์เนี่ยมันก็ฟื้นตัวนะแล้วก็เราเห็นทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดของขาขึ้นตรงนี้เองเราเลยมองว่าแบงก์ที่เป็นแบงก์ขนาดใหญ่ที่น่าจะได้ประโยชน์จากทิศทางดอกเบี้ยประเภทขาขึ้นนะครับแล้วก็ทิศทางเรื่องของการฟื้นตัวของกำไรที่ปีหน้าน่ะน่าจะฟื้นตัวได้ได้ดีกว่าแบงก์ขนาดเล็กแล้วก็ราคาหุ้นที่ดูจะจูงใจมากกว่านะครับเราก็เลยจะชอบอย่าง บี บี แอล เค-Bank เอส ซี บี นะครับเป็นหุ้นหนึ่งเป็นหุ้นอ่า top pick ของเราครับ
อืมครับผมโอเคครับนี้ช่วงต้นเดือนตุลาแล้วครับปิดงบไตรมาสสามเป็นที่เรียบร้อยอยากให้พี่ณเดชน์ช่วยมาคาดเดาในงบไตรมาสสามของกลุ่มธนาคารนะฮะที่จะนำร่องประกาศในกลุ่มแรกเนี่ยดูแล้วจะเกิดภาวะ sell on fact หรือว่า buy on fact มากกว่ากันครับพี่งบในรอบนี้เอง
ก็จริงๆเรายังไม่ได้ทำบทบทวิเคราะห์ออกมา
ครับ
ฉะนั้นตัวเลขมันก็ยังอยู่ในช่วงของเราที่เราจะประเมินผลแต่ว่า
อืม
มันน่าจะเห็นอะไรที่เป็นเทรนด์แล้วกันคุยได้เป็นเทรนด์ก็คือ
อืม ครับ
เราน่าจะเห็นเทรนด์ของกำไรไตรมาสที่สามของกลุ่มแบงก์เนี่ยที่เติบโต year on year เพราะว่าไตรมาสที่สามเนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยสถานการณ์โดยรวมแย่นะแม้ว่าผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เยอะมากเหมือนปัจจุบัน
อืม อืม ครับ
แต่ว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยตอนนั้นผมว่าบอบช้ำกว่า
ครับ
เยอะเพราะว่ามันเหมือนกับทุกคนยังมองไม่ค่อยเห็นอะไร
อืม อืม
วันนี้เองเราอาจจะเห็นตัวเลขต่างๆที่มันดูรุนแรงกว่าที่เกิดขึ้นวันนี้มีน้ำท่วมอีกนะ
ครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่าโดยโดยโดยภาพของเศรษฐกิจเหมือนกับทุกคนเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าไอ้เจ้าโควิดเป็นไงและทุกคนเริ่มมองอนาคตมากขึ้นแล้วแบงก์เองในช่วงไตรมาสที่สามก็มีการกันสำรองไว้เยอะเนื่องจากว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้นวิธีการของแบงก์ก็คืออนุรักษ์นิยมเอาไว้ก่อนพอเขาเห็นสัญญาณอย่างที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นการ
อืม
การปรับสำรองหนี้ที่ลดลงนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆมันก็มีความชัดเจนจากแบงก์ชาติมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยตัวผลการดำเนินงานหลักๆของกลุ่มแบงก์น่าน่าจะเติบโตในอัตราที่สูงละมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเมื่อไตรมาสที่สามปีที่แล้วก็ถือว่าฟื้นตัวใน
อืม
stage ที่ดีนะแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่สองเนี่ยคงจะต้องลดลงเพราะว่าผลการดำเนินงานกลุ่มแบงก์ไตรมาสสองน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปี
ครับ อืม
ดังนั้นก็จะเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ลดลง Q on Q ตัวที่เราประเมินสถานการณ์ออกมาแล้วเนี่ยก็คือ บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี และ Tisco เนี่ยก็จะพบว่า บี บี แอล และ K-Bank เนี่ยกำไรน่าจะเติบโต year on year Q on Q ก็บวกมา หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทรงตัวไปก็แล้วกันแต่ว่า เอส ซี บี เนี่ยก็เติบโต year on year แต่ว่าลดลง Q on Q ก็คล้ายๆทรงทรงเดียวกับแบงก์แต่ Tisco เองเราคิดว่าทิศทางไตรมาสที่สามนี้อาจจะดูอาจจะดูไม่ไม่ได้ไม่ได้งดงามมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรหรอกก็ก็ year on year อาจจะลดลงไปบ้าง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Q on Q ก็บวกขึ้นลดขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นเนี่ยทิศทางของเขาจะลดลง year on year Q on Q เพราะว่าไตรมาสที่สามของเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Tisco เองก็มีผลการงานที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ไตรมาสที่สามปีนี้ผลกระทบจากยอดขายรถยนต์มันไม่ค่อยดีน่าจะแย่ที่สุดของปีก็เลยทำให้
ครับ
Tisco ไตรมาสที่สามผลการงานก็น่าจะออกมาในทรงลดลง year on year และ Q on Q ครับ
อืมครับผมโอเคได้ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของกลุ่มธนาคารยังไงก็ไปลองติดตามกันได้ในในช่วงกลางตุลาเนาะพี่ณเดชน์เนาะในการประกาศงบ
ก็ครับทิสโก้น่าน่าจะประกาศประมาณกลางกลางตุลาครับแล้วก็เว้นเว้นไว้สักแป๊บหนึ่งกลุ่มแบงก์ใหญ่อื่นๆหรือแบงก์ที่เหลือเนี่ยก็จะระดมกันเลยล่ะระดมประกาศกันมาแล้วก็นัด
อืม
meeting กันประมาณสักยี่สิบกว่าๆขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบคึกคักสุดๆเลยแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาก็น่าจะแผ่วแล้วก็จะเป็นรวบสรุปอีกทีว่าผลงาน
อืม
คิว สาม เนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคาดเดาไหมและจะมีอะไรใหม่ไหมเพื่อจะไปสู่โหมดของไตรมาสที่สี่เพราะว่าผมเชื่อว่าพองบออกมาทุกคนก็จะ cheer up ไปในแง่ของการเปิดเมืองละ แล้วก็มองไปปีหน้าฉะนั้นทุกอย่างเองก็จะจบฉะนั้นตอนนี้เองก็อาจจะเป็นช่วงที่นักลงทุนก็อาจจะเก็งกำไรนะเก็งเก็งกำไรหุ้นกลุ่มแบงก์เป็นปกติหรือว่าเก็งกำไรเพิ่มเติมเรื่องเรื่องของเอ่อ
อืม
reopening theme ต่อไปหลังจากนั้นมาผมว่าอาจจะแผ่วลงบ้าง เป็นเรื่องปกติจากนั้นไปเนี่ยถ้าเรามองว่าปีหน้าเนี่ยสถานการณ์โดยรวมดีพอมันแผ่วตรงด้วย sell on fact แล้วเนี่ยนะครับหรือว่ามี
อืม
อะไรเพิ่มเติมจากทางแบงก์เองตรงนั้นเองเนี่ยก็ก็คนมาดูต่อไปงั้นผมว่าตอนนี้ยังอยู่ในโหมดของการเก็งกำไรบวกลบเรื่องของต่างประเทศนะตอนนี้ต่างประเทศกระแสมันค่อนข้างจะผันผวนแต่ว่าหลังจากงบออกทุกคนอาจจะรอดูงบแล้วก็ค่อยดูต่อไปงั้นเรามองว่าปีหน้ายังเป็นปีที่
อืม
ฟื้นตัวของกลุ่มแบงก์ฉะนั้นเราก็ยังคงชอบอย่าง บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี แล้วก็แบงก์เล็กเนี่ยก็จะชอบตัว เค เค พี ที่สุดครับ
โอเคครับถ้าใครมาฟังมาถึงตอนนี้ก็น่าจะสบายใจขึ้นเยอะนะครับสำหรับคนที่ถือ หุ้นกลุ่มธนาคารเอาไว้นะครับก็ก็อย่างที่พี่ณเดชน์ได้อ่านเกมตัวดอกเบี้ยในบ้านเรานะฮะก็ดูเหมือนว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะยังทรงตัวต่อแต่ว่าดูเหมือนว่าดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับก็ก็น่าจะสิ้นสุดแล้วนะครับก็รอดูนะครับว่าวัฏจักรขาขึ้นเนี่ยจะมาแทนที่อัตราดอกเบี้ยในบ้านเราเมื่อไหร่นะครับแล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่พี่ณเดชน์ได้วิเคราะห์ไว้นะครับว่าในอย่างกลุ่มแบงก์หรือว่านอนแบงก์เองเนี่ยก็ไปลองติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะเกิดภาวะการแข่งขันหรือว่าสงครามในเรื่องของราคาอะไรต่างๆได้อย่างไรนะฮะก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ณเดชน์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมและ
ขอบคุณมากครับ
ครับและคลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปเจาะลึกการลงทุนในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ยังไงผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม